สวัสดีครับ คลิปนี้นำเหรียญของหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะครับ ปี 2516 นะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญบล็อกเสริมมีผดนะครับ บล็อกเสริมมีผด นะครับก็จะมีผดตามพื้นเหรียญนะครับนี่ครับจะมีผดนี่ครับเห็นไหมครับมีผดตามพื้นเหรียญ นะครับ รุ่นนี้นะครับจับสร้างเสริมหลายครั้งนะครับสร้างเสริมหลายครั้งมีทั้งทันและไม่ทันท่านนะครับผมถ้าเป็นบล็อกแรกก็จะสวย เส้น ผมจะติดคมมากนะครับ ถ้าเป็นบล็อกแรกนะครับก็จะสวยคมไม่มีผดนะครับบล็อกแรกนะครับ เหรียญนี้เป็นบล็อกเสริมมีผดแต่ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ เหรียญไหนถ้าไม่ทันหลวงพ่อปลุกเสกก็จะไม่เห็นเม็ดตานะครับก็จะแทบจะไม่เห็นเม็ดตาเลยนะครับแล้วก็จะแทบจะไม่เห็น รอยเส้นผมเลยนะครับจะไม่เห็นลายผมเลย นะครับ ครับ เหรียญนี้ก็สภาพยังสวยนะครับในตายังคมชัดนะครับ นะครับรับประกันแท้ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับเหรียญนี้นะครับใครสนใจนะครับอยากได้ไว้บูชานะครับผมปล่อยให้บูชาราคา250 บาทรวมส่งนะครับผม250 รวมส่ง ใครสนใจก็ add ID LINE มาได้นะครับผม เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมนะครับเกจิดังของจังหวัดนครปฐมนะครับนี่ครับลักษณะตัวหนังสือนะครับ ครับ นี่ครับในตายังคมอยู่เลยนะครับผม ยังเห็นไรผมนะครับถ้าไม่ทัน เหรียญไหนไม่ทันหลวงพ่อก็จะไม่เห็นไรผมนะครับ เม็ดตาก็จะแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ เพราะว่าจัดสร้าง เสริมหลายครั้งนะครับ บล็อกก็จะตื้นลงตื้นลงนะครับผม นี่ ครับด้านหลังนะครับผิวเดิมๆนี่ครับลักษณะนะครับ ใครที่หาบล็อกแรกไม่ได้นะครับก็บูชาบล็อก2นะครับก็ได้นะครับบล็อกเสริมก็ได้นะครับบล็อกเสริมที่ทันหลวงพ่อนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็นำเหรียญ หลวงพ่อแช่มนะครับวัดดอนยายหอมปี16นะครับบล็อกเสริมแบบมีผดมาแนะนำเพื่อนๆนะครับผม ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะนำพระบ้านพระเครื่องนะครับมาลงแนะนำแบ่งปันเพื่อนๆทุกวันนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ